ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เมื่อมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยติดอยู่ในโมเทลรกร้างแห่งหนึ่งในเนวาดานะครับและที่นั่นก็มีพายุฝนที่กระหน่ำมากๆก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางออกไปไหนได้ผู้คนที่ไม่รู้จักกันสิบคนครับเมื่อพวกเขาออกไปไหนไม่ได้เนี่ยพวกเขาก็เริ่มทำความคุ้นเคยและเป็นเพื่อนกันแต่ถ้าว่ามีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นกับพวกเขาทีละคนทีละคนนะครับทำให้ต่างคนต่างก็รู้สึกหวาดกลัวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Identity เอาละครับภาพยนตร์เรื่องนี้เปิดฉากด้วยจิตแพทย์คนหนึ่งนะครับก็คือดอกเตอร์มาลิกเขากำลังตรวจสอบเอกสารการบันทึกและไฟล์ของคนไข้ของเขา ดอกเตอร์มาลิกเนี่ยกำลังดูบันทึกของมันคอมนะครับปรากฏว่าคนคนนี้เนี่ยมีวัยเด็กที่เลวร้ายแม่ของเขาละทิ้งเขาที่โมเทลในท้องถิ่นเมื่อเขาอายุเพียงแค่เก้าขวบเท่านั้นและมันคอมก็เติบโตในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับ ต่อมาในบันทึกก็บอกว่าเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมปีหนึ่งเก้าเก้าแปดมันคอมในวัยผู้ใหญ่นะครับก็ได้สังหารผู้คนไปอย่างโหดร้ายถึงหกรายด้วยกันในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งซึ่งวันที่และเดือนนี้ก็ตรงกับวันเกิดของมันคอมด้วยนะครับ อาชญากรรมดังกล่าวโหดร้ายมากจนศาลเนี่ยต้องลงโทษประหารชีวิตและสุดท้ายมันคอมก็กำลังจะถูกประหารชีวิตในวันพรุ่งนี้นะครับ ในฉากต่อมานะครับเราก็จะเห็นอัยการเขตคนหนึ่งนะครับรับโทรศัพท์สายด่วนจากเพื่อนร่วมงานด้วยกัน ซึ่งเพื่อนร่วมงานคนนี้ก็แจ้งให้ทราบถึงการพิจารณาคดีครั้งใหม่ที่กำหนดไว้ในเที่ยงคืนนี้ปรากฏว่าทนายความของมันคอมเนี่ยได้พบกับไดอารี่ของเขาซึ่งอาจจะสามารถพลิกคดีให้มันคอมเนี่ยกลับมาชนะได้แต่เรื่องนี้ก็ทำให้อัยการคนนั้นเนี่ยโกรธมากๆนะครับ และก็สงสัยว่าทำไมฆาตกรโหดร้ายเช่นนี้เนี่ยจึงได้รับอนุญาตให้พิจารณาคดีใหม่เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะถูกประหารชีวิต และต่อมานะครับฉากก็เปลี่ยนไปที่โมเทลแห่งหนึ่งซึ่งเจ้าของโรงแรมนี้เนี่ยชื่อว่าแลรี่วอชิงตันนะครับเขากำลังดูทีวีในขณะที่ข้างนอกเนี่ยฝนตกอย่างหนัก ทันใดนั้นครับมีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าจอร์จยอร์กก็เปิดประตูพุ่งเข้ามาพร้อมกับอุ้มภรรยาของเขาที่ชื่อว่าอาลิสเต็มไปด้วยเลือดและจอร์จก็บอกว่าพวกเขาประสบอุบัติเหตุต้องการคนช่วยเหลือด่วนและจอร์จก็ได้เล่าย้อนหลังถึงกลับไปตอนที่ยังไม่ประสบอุบัติเหตุนะครับเราจะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยขับรถท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักโดยที่มีทิโมธีลูกชายวัยเด็กของพวกเขาอยู่ด้วย ดูเหมือนทุกอย่างจะราบรื่นดีนะครับจนกระทั่งยางหน้าของรถเนี่ยระเบิดกระทันหันทำให้ครอบครัวนี้ตกใจมากจากนั้นจอร์จก็ได้จอดรถอย่างรวดเร็วข้างถนนเมื่อจอร์จลงไปดูยางรถนะครับเขาก็พบว่ามีรองเท้าปริศนาติดอยู่ที่ยางดูเหมือนว่าจะเป็นส้นสูงของรองเท้านี่แหละที่ทำให้ยางรถรั่ว และฉากก็ตัดกลับมาซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าปารีสเนวาดาขับรถอยู่บนถนนสายเดียวกัน ในระหว่างขับรถนะครับเธอก็เอายาสูบเนี่ยมาคาบที่ปากในขณะที่มืออีกข้างหนึ่งจับพวงมาลัยมืออีกข้างหนึ่งเธอก็เอาไปคลำหาไฟ